ตำรวจใช้หมายค้นเข้าปล้นบ้านประชาชนจะป้องกันอย่างไรโดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรทำไมผู้บังคับบัญชาตำรวจยังปล่อยให้คนพวกนี้มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจค้นและจับกุมประชาชนกันเช่นนี้มีอะไรเป็นสิ่งบังตาหรือว่าแท้จริงล้วนเป็นพวกเดียวกันส่วนคำแนะนำต่อประชาชนในการระวังตัวไม่ให้ถูกตำรวจปล้นไม่ว่าจากการตั้งด่านขอตรวจค้นตรวจฉี่หรืออ้างว่ามีหมายจากศาลให้เข้าค้นบ้านนั้นที่สำคัญคือต้องตรวจสอบหมายและถ่ายภาพถ่ายคลิปทั้งตัวหมายค้นและบัตรประจำตัวตำรวจและผู้ที่มาด้วยทุกคนรวมทั้งทะเบียนรถยนต์เป็นหลักฐานไว้ถ้าตำรวจไม่แสดงหมายให้ถ่ายภาพได้ถือว่าไม่ใช่ตำรวจผู้มีอำนาจในการปฏิบัติตามหมายประชาชนไม่ต้องยินยอมให้ตรวจค้นหากใช้อำนาจพลการในการเข้าค้นโดยไม่ยอมแสดงตนและหมายให้ผู้ครอบครองบ้านถ่ายภาพเป็นหลักฐานได้ถือเป็นการปฏิบัติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์ใช้กำลังและอาวุธป้องกันตัวและทรัพย์สินของตนและผู้อื่นได้ตามสมควรแก่เหตุปัจจุบันปัญหาตำรวจสารพัดนับวันจะหนักหนาสาหัสสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมากยิ่งขึ้นทุกวันโดยที่ไม่มีใครคิดจะแก้ไขจัดการอะไรอย่างจริงจังแต่อย่างใดเพราะนับแต่รัฐบาลได้แยกกรมตำรวจออกจากกระทรวงมหาดไทยไปเป็นหน่วยงานขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีตำรวจก็มีฐานะคล้ายองค์กรอิสระที่ไร้การตรวจสอบจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงทั้งงานตำรวจและการสอบสวนแม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ในอดีตเคยมีอำนาจปกครองให้คุณให้โทษตำรวจได้ปัจจุบันก็กลายเป็นเพียงหน่วยงานข้างเคียงแม้พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินจะบัญญัติให้ผู้ว่าเป็นหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดมีอำนาจปกครองบังคับบัญชาข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมได้แต่เมื่อกฎหมายไม่ได้บัญญัติอำนาจให้คุณให้โทษอะไรไว้จึงทำให้ไม่มีใครสนใจฟังคำสั่งผู้ว่าอย่างแท้จริงโดยเฉพาะตำรวจปัญหาตำรวจสารพัดที่เกิดขึ้นในจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดประเทศไทยสามารถทำได้เพียงการประสานงานและขอความกรุณาผู้บังคับการตำรวจให้ทำหรือแก้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งน่าจะมีไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ผู้ว่าไม่สามารถจัดการปัญหาต่างๆและสั่งงานควบคุมตำรวจในจังหวัดได้กระทรวงมหาดไทยในปัจจุบันที่ยังคงใช้คำขวัญดั้งเดิมว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขรัฐมนตรีจึงควรเปลี่ยนเสียใหม่เพื่อให้ตรงกับความเป็นจริงที่ไม่สามารถบำบัดทุกข์ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการไม่ทำหน้าที่รักษากฎหมายหรือการใช้อำนาจโดยมิชอบของตำรวจให้ประชาชนได้
ที่ทางผู้กองแขกคนนี้เขาให้การเนี่ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็มีหมายค้น
อืมอืมอืม
ที่ท่านวิรุตบอกใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม หมายค้นเนี่ยคงมีแหละศาลออกให้
อืม
นะครับ
ก็คือปกติไปค้นแล้วจะทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
คือ เขาไปค้นในเรื่องอะไรนะการจะออกหมายค้นศาลก็ต้องดูรายงานนะฮะการสืบสวนข้อมูลข้อเท็จจริงมันมี แค่ไหนเพียงใด มันเราไม่ทราบรายละเอียดนะ มันก็คงมีอยู่บ้างว่าบ้านนี้ขายกัญชาใช่ไหมฮะอาจจะมี
อือฮึ
การกระทำที่มันผิดกฎหมายไม่ว่าปริมาณหรือลักษณะการขายอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าปกติเนี่ยตำรวจนอกพื้นที่เนี่ยเขาจะไม่ไปทำกัน หรือถ้าทำอะไรก็ต้องประสานตำรวจท้องที่
อืม
เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดจะรู้ว่าใครมาทำอะไร นะฮะแต่กรณีนี้เขาก็ทำเขาเองและโดยเฉพาะเอาประชาชนไปกี่คนล่ะ ลูกมีตำรวจ2คนมีชาวบ้านอีก7คนใช่ไหมฮะ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะ เอาไปเป็นพรวนเลยมันก็มีนัยยะอยู่แล้ว
เห็นว่าผู้ต้องหามี5คนนะคะ
อืม อืม
ก็คือเนี่ยผู้กองแขกอีกคนนึงชื่อบาสนี่ไม่ได้เป็นตำรวจถูกไหมคะไม่มียศ
อืมอืม อืม
อีกคนนึงก็ไม่ได้มียศ
อืม
อีกคนนึงก็ไม่มียศไม่มียศอ้าว
อืมอืม ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับยศไม่ได้เป็นตำรวจ นะฮะเขาไปเดินตามทำไมตำรวจเนี่ยผมมีข้อสังเกตนะว่าตำรวจ
อืม
คนใดนะที่มีชาวบ้านเดินตามไปช่วยทำนู่นทำนี่นั่งรถไปเนี่ย ไอ้พวกนี้ล้วนแต่ นะฮะเป็นแนวนะฮะหาเงินทั้งนั้นนะ
โอ้โห
เวลานั่นก็ใช้ชาวบ้านออกหน้า เดี๋ยวนี้เขาตำรวจเขานิยมแบบนี้เวลารับเงินรับทองไป
อ๋อ
พูดจาอะไรเสนออะไรตำรวจจะไม่พูดเองจะใช้คนพวกนี้ ต้องแรนต้องถามว่า คนพวกนี้เขาไม่ทำหากินเลยเหรอมาเดินตามตำรวจ
อืม
ทำหากินอะไรอาชีพเขา
ก็มาเกาะตำรวจหากินหรือเปล่าคะ
อาจแสดงว่าเขามาเป็นพลเมืองดี มาช่วยงานตำรวจโดยตำรวจเนี่ย
<chuckles> ไม่มีผลตอบแทน
ใช้เงินเดือนตัวเองนะ เป็นอะไรค่าตอบแทนได้ระดับหนึ่ง มันจะคุ้มไหมแค่ไหนเพียงใด หรือว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เงินเดือนของตำรวจ
อืม
ก็คงไปได้แล้วมาแบ่งกันแหละเองก็เป็นมือเป็นไม้ให้ค่า เยอะฮะทั่วประเทศ
อืม
ตำรวจชั่วจะออกแนวเนี้ยมีชาวบ้านมีพวกตำรวจอาสาเดินไปทั่วไทยเลย แค่ใส่กางเกงสีกากีหน่อยก็คนก็นึกว่าเป็นตำรวจแล้ว
อ๋อ อ๋อ
หรือเสื้อดำๆมีโปลิสสักหน่อย จบ
อืม
มีตำรวจจริงสักคนแสดงบัตรอะไรก็แล้ว
อืม
อย่างในกรณีร้อยตำรวจเอกโจรสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอศาลให้ออกหมายค้นแล้วนำพวก9คนเข้าปล้นกัญชาและเงินจากบ้านประชาชนในจังหวัดปทุมธานีนั้นปัญหาคือตำรวจกลุ่มนี้ได้ใช้วิธีการนี้ในการปล้นประชาชนมาแล้วนานเท่าใดทำมาแล้วกี่รายและข้อเท็จจริงยังมีอีกมากมายที่มีพฤติกรรมในทำนองเดียวกันผู้บังคับบัญชาทุกระดับนับตั้งแต่ผบ.ตร.
โดยเฉพาะพวกที่สื่อเรียกกันว่าเป็นตำรวจนักสืบหรือมือปราบสารพัดฉายาพวกเขาไม่รู้บ้างหรือว่าตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละคนที่อยู่ในความปกครองของตนมีพฤติกรรมอย่างไรทำไมยังปล่อยให้คนพวกนี้มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจค้นและจับกุมประชาชนกันเช่นนี้มีอะไรเป็นสิ่งบังตาหรือว่าแท้จริงล้วนเป็นพวกเดียวกันส่วนคำแนะนำต่อประชาชนในการระวังตัวไม่ให้ถูกตำรวจปล้นไม่ว่าจากการตั้งด่านขอตรวจค้นตรวจฉี่หรืออ้างว่ามีหมายค้นจากศาลนั้นที่สำคัญคือต้องตรวจสอบหมายและถ่ายภาพถ่ายคลิปทั้งตัวหมายค้นและบัตรประจำตัวตำรวจและผู้ที่มาด้วยทุกคนรวมทั้งทะเบียนรถยนต์เป็นหลักฐานไว้ถ้าตำรวจคนใดไม่แสดงหมายให้ถ่ายภาพได้ถือว่าไม่ใช่ตำรวจผู้มีอำนาจในการปฏิบัติตามหมายประชาชนไม่ต้องยินยอมให้ตรวจค้นการใช้อำนาจโดยพลการในการเข้าค้นโดยไม่แสดงตนและหมายให้ผู้ครอบครองบ้านถ่ายภาพเป็นหลักฐานได้ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์ใช้กำลังและอาวุธป้องกันตัวและทรัพย์สินของตนและผู้อื่นได้ตามสมควรแก่เหตุสืบจากข่าวรายงาน